ปีนี้เราก็กลับมากับธีม Book Exchange อีกนะคะ session ใน hall บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใน hall กัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในงาน Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสี่ Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งานค่ะ ปีนี้ต้องบอกเลยว่าเรามากันในธีมที่ insight จุกมากๆ เพราะว่าเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ จะรู้สึกว่าเราเจออะไรมาเยอะ และเราก็อยากได้สิ่งที่จะเอามาเป็นเครื่องมือและกันคู่มือในการที่จะทำให้เรานะคะ ชนะอุปสรรคต่างๆ แล้วก็สู้กับงานสู้กับชีวิตในปีนี้ค่ะ จะบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเรามี session ทั้งหมดนะคะ เก้า session กับ สี่ เวิร์กช็อปค่ะ โดยเรามี speaker แนวหน้าของเมืองไทยมากมายเลยค่ะ กว่า สิบห้า ท่านค่ะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในวันนี้นะคะครึกครื้นกันตั้งแต่เช้า ทุกคนมาเร็วกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเริ่มกัน แปดโมงก็ session แรกเนี่ยเริ่มกัน เก้าโมง วันนี้ก็เดี๋ยวมีบรรยากาศมาให้ดูแน่นอน รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบูธข้างนอกเดี๋ยวอายนะคะ จะพาไปชม รวมถึง session ข้างในเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเต็มอิ่มแล้วก็จัดเต็มแน่นอนค่ะเชื่อว่าเรานะคะก็จะจัดงานนี้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราขาดผู้สนับสนุนใจดีนะคะ อย่าง Title Sponsor ของเราค่ะ นั่นก็คือ Asset ไฟว์ นะคะ นั่นเอง ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บูธของ Asset ไฟว์ ค่ะ บูธนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในบูธนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
ได้ครับก็บูธของเราจะมีชื่อว่า Asset ไฟว์ ครับผมหรือว่าเป็น เอ ไฟว์ หรือ เอ ห้า นะครับก็จะมีกิจกรรมให้คุณลูกค้าครับมากดไลค์เพจครับผมแฟนเพจของ
ค่ะ
เอ ไฟว์ ของเราแล้วก็หมุนวงล้อครับผมเพื่อลุ้นรับของรางวัลได้เลย
ค่ะ อาของรางวัลเป็นอะไรคะ
ของรางวัลเป็นบัตร Starbucks ครับผมแล้วก็เป็นสมุดโน้ตครับผมแล้วก็รางวัลใหญ่ครับผมจะเป็นลุ้นรับทองคำหนักหนึ่งสลึงครับผม
อา เรามีทองด้วยทุกคน
ใช่แต่ว่าจะประกาศผลคือวันจันทร์ครับผมหลังจากนี้สองวันครับ
อา โอเคงั้นวันนี้ก็สามารถแบบเล่นสนุกกันได้โดยแค่กดไลค์เพจแล้วก็ไปหมุนวงล้อเลยอาค่ะ
ใช่ ใช่ครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปโพลารอยด์ครับเราจะมี prop ให้ด้วยครับผมจะเป็นหัวใจจะเป็นป้ายที่อยู่ด้านล่างครับผมถ่ายรูปแล้วก็รอรับรูปภาพได้เลยแล้วก็จะ add ทางไฟล์รูปให้กับทางคุณลูกค้าได้เข้ามือถือเอารูปไป
อาค่ะ
โพสต์ไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์อะไรทั้งหมดเลยครับ
วันนี้นะคะเรามีบูธป๊อปคอร์นนะคะที่จะมาแจกกันจากผู้สนับสนุนใจดีนะคะก็คือทาง Major Cineplex ค่ะวันนี้เนี่ยทางบูธนะคะก็มีป๊อปคอร์นแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
ก็คือทางเราจะมีเป็น คิว อาร์ code อะค่ะ ก็คือ ไอ จี ก็คือให้ทางลูกค้าค่ะสแกนเพิ่มเพื่อน follow นะคะ ไอ จีเราก็จะมีป๊อปคอร์นแจกให้ฟรีเลย
อืม
และในส่วนตรงเนี้ยถ้าเกิดอยากร่วมกิจกรรมตู้คีบตรงนี้ก็คือถ่ายรูปโพสต์ใน
อา
Facebook ติด แฮชแท็ก ป๊อปคอร์นเมเจอร์
อา
ก็จะได้ร่วมกิจกรรมตู้คีบตรงนี้ได้เลยค่ะ
อาคือต้องคีบได้โอ้ตู้คีบนี่ยากยากเดี๋ยวลองดูค่ะเดี๋ยวลองดูเวลาเล่นต้องทำยังไงคะกดอ๋อ
ได้ลองดูไหมคะลองไหม
ได้เลยครับ
กดอ๋อตอนแรกคิดว่าจะต้องหยอดเหรียญ <laughs> โอเคเราต้องแล้วเราก็กดไปนี้เดี๋ยวเราลองลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะคะเสื้ออ่ะเสื้อ เรามีเสื้อแล้วเราก็มีป๊อปคอร์นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองเอาเสื้อเวลาเขากดเขาต้องแบบยำยำยำปะไม่เนาะโอเคโอเคอ่าไปไปมาดิมาดิมาไอ้ไอ้โอ้ได้ป๊อปคอร์นอ่ะมันไม่ลงมันลงปะคะ
ติดกาวไว้เพื่อให้หยิบง่ายขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าเสื้อมันมีน้ำหนักก็เลยต้องใช้
อ๋อเสื้อมีน้ำหนักใช่ไหมคะมันนั่นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะลงมายังไงอะคะ
ต้อง
โอ้
<laughs>
ได้อ่าเดี๋ยวให้ทำอะไรหยิบไหมอ่าทุกคนเราได้มาอีกสองอันต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ไอชอบมากๆเพราะว่าปกติไอก็ขับ Toyota อยู่แล้วแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ค่ะก็คือ Toyota Camry Premium Luxury นะคะรถอันนี้มีข้อมูลเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Camry นะคะ รุ่น Premium Luxury ค่ะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ อัตราประหยัดน้ำมันมากถึงสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดูค่ะจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าคือปกติไอตัวเล็กแล้วรถคันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเออมันแบบใหญ่หรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับผู้หญิงหรือเปล่าแต่ว่าคือจริงๆจะบอกว่ามันมันไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปที่เราจะแบบควบคุมไม่ได้แล้วมันก็นั่งสบายเพราะพื้นที่มันกว้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างหลังจริงๆก็กว้างนะคะคือตอนแรกมันอาจจะแบบเอ้ยเห็นไม่มีอะไรแต่จริงๆเราสามารถควบคุมตัวเบาะใช่ไหมคะจากตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยก็จะมีตัวสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ปรับเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้กดค้างไว้อ่ะปรับขึ้นสำหรับในการนั่งก็ใครอยากนอนก็ปรับเอนเข้าไปจริงๆข้างหลังพื้นที่ขาคือจะมีที่ว่างกว้างอยู่นะคะเพราะอาจสัมภาระเยอะนิดนึงกระเป๋าอะไรเงี้ยวางได้สบายมากแล้วก็อันนี้กระทัดรัดต้องบอกว่าแบบคือมันไม่ใช่รถเล็กแล้วก็มันเป็นรถที่เหมาะกับการแบบขับในเมืองหรือว่าขับไปต่างจังหวัดมันก็ประหยัดน้ำมันเนาะเรามาดูตรงท้ายรถกันบ้างค่ะท้ายรถอันนี้ต้องบอกว่าจุเยอะมากเพราะมันลึกลึกแบบลึกเข้าไปเลยจะเห็นว่าแบบมันกว้างเดินทางหรือใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยก็คือลึกเข้าไปเลยแบบสบายแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ค่ะจะเป็นรถในฝันของหลายๆคนแล้วก็สีก็สวยแบบสวยมากปัจจุบันอันนี้ขายอยู่ที่ล้านแปดใช่ไหมคะล้านแปดนะถ้าใครอยากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมของ Toyota ทุกสาขาค่ะ
ถ้าสนใจในเรื่องของการทดสอบรถนะคะ เราก็มีสนามทดสอบรถแบบมาตรฐาน เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ว่าจะเข้าไปที่ Toyota Alive บางนาก็ได้ค่ะ ใกล้ๆนี้เองค่ะ
ก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะในงาน Mission to the Moon Forum ของเราเนี่ยมีแบบบูธใหญ่ๆมามากมายไม่ว่าจะเป็น เอ ไฟว์ Major แล้วก็ Toyota นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีบูธอีกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรนะคะจาก Casmo สีจันเอยหรือว่า Future Skill นะคะก็วันนี้เนี่ยเราก็มีบูธมากมายเลยซึ่งทุกคนนะคะที่มาร่วมงานเนี่ยก็สามารถมาคุยแล้วก็มาดูบูธได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะจากบูธแล้วก็ผู้สนับสนุนของเรานะคะ อ่ะเราเดินมาถึงตัวไฮไลท์อีกอันนึงของเราค่ะตัวไฮไลท์ของเรานะคะเราเห็นหนังสือตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ต้องบอกว่า Mission to the Moon ค่ะเราเนี่ยชื่นชอบการอ่านหนังสือทุกคนก็อาจจะเห็นว่ามันมีเรื่องของ Review หนังสือจากพี่แท็บนะคะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยที่งานฟอรัมเราก็จัดเรื่องของ Book Exchange ค่ะปีนี้เราก็กลับมากับธีม Book Exchange อีกนะคะต้องบอกว่า Book Exchange เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นแฟน Mission เนี่ยก็จะชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี้ยก็เหมาะกับทุกคนมากๆทุกคนน่ะสามารถเอาหนังสือนะคะของตัวเองที่ชอบที่รู้สึกว่าเอออยากส่งต่อหรือว่าอยากแลกกับคนที่มาในงานค่ะแล้วก็เขียน Post-it นะคะเหมือนกับว่าอยากจะบอกอะไรกับเขาอยากจะ Review ว่าเล่มนี้เป็นยังไงแล้วก็สามารถเอามาวางนะคะเพื่อหยิบหนังสืออันอื่นแลกได้เลยว่าเออเราสนใจเล่มไหนแบบเฮ้ยอันนี้น่าอ่านแบบเรื่อง เอ ไอ มันกำลังมานะแล้วก็หยิบไปแล้วก็จะมีข้อความที่แบบเจ้าของหนังสืออันเนี้ยเขียนถึงเราก็เป็นกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้คนในชุมชนได้แบบมาคุยกันแลกเปลี่ยนความสนใจซึ่งกันและกันค่ะนอกจากนั้นแล้วปีนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเราเชื่อว่างานของเราที่บอกว่าเป็นคู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งานเนี่ยปีนี้เนี่ยเราก็มีทริคแล้วก็ทิปสำหรับคนสู้งานที่อยากจะมาแชร์กันเราก็อยากเก็บเออแบบสอบถามหรือว่าอยากเก็บข้อมูลจากแบบคนที่มาในงานว่าแล้วเขาใช้วิธีไหนในการจัดการกันอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนั้นเรามีคู่มือในการแนะนำอันนี้ก็เป็นหนังสือที่ทางทีมนะคะ Review มาว่าเออมันเหมาะแล้วก็เป็นหนังสือที่อยากให้ทุกคนนะอ่านเราก็จะมีทั้งเรื่องของการสู้งานสู้ชีวิตสู้สุขภาพสู้เรื่องเงินสู้เรื่องความสัมพันธ์ซึ่งห้า pillar เนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่อยากให้ทุกคนอ่ะให้ความสำคัญกับมันเพราะว่าถ้าเราจัดการห้า pillar นี้ได้ดีในด้านเนี้ยในห้าด้านเนี้ยได้ดีอ่ะเราก็จะสามารถแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลย Mission to the Moon นะคะในงานฟอรัมเนี้ยก็เราเดินทางมาถึง เจ็ดแสน Subscribe แล้วเรากำลังจะไปสู่หนึ่งล้าน sub ในปีนี้ค่ะก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้กด sub ละกันช่วยกันกด sub นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยใครกด sub แล้วในงานนี้สามารถเอาไปแลกเป็นส่วนลดหนึ่งร้อยบาทที่บูธ Merchandise ที่เรากำลังจะไปดูกันเพราะว่าบูธ Merchandise เนี่ยเรามีสินค้ามากมายที่ให้เลือกซื้อได้จริงๆแบบเยอะมากๆเรามาเห็นเสื้อยืดก่อนเสื้อยืด สมมูลน่ารักมากตัวนี้เรามีเสื้อยืดสมมูลนะคะจาก Mission to the Moon เนี่ยออกมาก็น้องสมมูลก็เป็นมาสคอตที่น่ารักของ Mission to the Moon เนาะแล้วก็มีเสื้อ Final File ค่ะก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่เล่าคดีฆาตกรรมของพี่แฮมนะคะอันนี้ก็น่ารักเก๋ๆนอกจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนังสืออ่ะเรามาที่ Meeting Book ก่อนอันนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่มีเราจะบอกว่าอันเนี้ยเรา restock รอบที่สองแล้วเป็นรุ่นสองก็ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยจดการประชุมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จะเป็น template ของ Meeting Book เนี่ย อันนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเวลาเราประชุมเราก็จะมีเรื่องเยอะมาก บางทีเราคิดไม่ออกว่าต้องเตรียมตัวอะไร ก็เป็นสมุดที่ช่วยให้เราแบบเตรียมตัวได้ดีขึ้นค่ะ มีหนังสือที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดแบบจังร้อนๆเลยอันนี้ก็คือเรื่องแด่นักเตะทางใจค่ะ พวกคุณไม่ได้กำลังหลงทาง อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกนะคะ เป็นหนังสือรวมบทความเล่มแรกของ Mission to the Moon เลยค่ะ รวมถึงหนังสืออันนี้เล่มที่สิบเอ็ดของพี่แท็บเนาะเอ่อเมื่อโลกเสียงดังเกินไป อันนี้ก็วางขายเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าใครที่อยากได้ก็มีอยู่ รวมถึงเล่มใหม่ที่เพิ่งออกเลยเมื่อเดือนที่แล้ว ก็คือเรื่อง Ultimate Skill ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรวม ยี่สิบ ทักษะจำเป็นที่พี่แท็บเขียน เพราะว่ามันเป็นทักษะที่สำคัญแห่งยุคเลย เพื่อให้เราเนี่ยมีศักยภาพที่แบบดียิ่งขึ้น มีสมุด มีน้องสมู น้องสมูน่ารักมากทุกคน ใครแบบสนใจอยากอุปการะน้องนะคะ ก็สามารถอุปการะน้องไปตั้งเป็นเพื่อนที่ทำงานได้ คุณอาจจะทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่ามีสมมูลช่วย ไม่รู้ช่วยหรือเปล่านะอันนี้
และในงาน Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยกันทั้งหมด สี่ เวิร์กช็อปค่ะ ซึ่งไอก็ให้น้องๆเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆมาให้ผู้ชมทางบ้านดูกันนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมของบูธข้างนอกเลย แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือ session ของเราค่ะ session ใน hall บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใน hall กัน เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ไปเก็บภาพมาให้คุณทุกคนดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในงานจะมี session อะไรแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ